ก่อนไปดูอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ Tutorial ในวันนี้วานมาพร้อมกับ double nunchaku หรือกระบอง2ท่อน 2 มือค่ะ วันนี้วานจะมาสอนท่าในหนังเรื่อง Dragon Tiger Gate นะคะ เป็นท่าที่เกี่ยวกับกระบองสองท่อน ซึ่งเคยมีคนขอมานะคะ ชื่อท่าว่าพายุระฆังทองค่ะ วานก็จะแกะท่าของเขานะคะ มาทำให้ดูคร่าวๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ จากที่เราดูหนังไปเมื่อกี้นี้นะคะ พระเอกทำท่านี้ค่ะ กระโดดขึ้นตรงๆนะคะหมุนกระบองขึ้นแล้วก็ลงนะคะ ตอนแรกก็จับกระบองเท่ๆก่อนนะคะ แบบว่ากำลังจะสู้กับผู้ร้ายนะคะ แล้วก็กระโดดขึ้นหมุนกระบองสองท่อนฟาดลงลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ควงขึ้นค่ะ จากนั้นควงเข้าออกที่หัวไหล่นะคะ ตี1สลับ2 3หมุน1รอบเข้านะคะ ถ้าอยากได้ พายุระฆังทองของแท้นะคะ ใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเองนะคะ ตอนนี้เป็นการสอนท่าเฉยๆนะคะพอตีเสร็จนะคะเขาก็จะ แยกออกมานะคะ แล้วก็เข้าใหม่ เข้าใหม่ แล้วก็ขึ้น 1 2 3 ควงอีกนะคะ คือเหมือนกับท่าเขาทำแบบว่าซ้ำประมาณสัก4รอบได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค มีเซตหนึ่งที่เขาเสริมนะคะ เสริมก็คือพอเราตีขึ้นหัวไหล่แล้วนะคะไขว้นะคะไขว้ ออกตี1 2 3หมุนเก็บเข้าออกนะคะ มีหมุนขึ้นหมุนลงหมุนขึ้นลักษณะนี้นะคะ ก่อนที่เขาจะไปอีกรอบหนึ่งปั๊บปั๊บปั๊บหมุนกลับ นะคะ ดูด้านข้างนะคะ ก่อนที่เขาโดดฟันลงป้างขึ้น แล้วก็ไขว้ ออก1 2 3ควง1รอบเข้าเอวนะคะ จากนั้นก็จะมีการดึงมือข้างนี้ออกมานะคะ แล้วก็เข้าปั๊บนะคะ ควงขึ้นควงลงระหว่างหัวไหล่นะคะ ขึ้นลง อันนี้เราอยากทำเองกี่รอบก็ได้นะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราก็ตีเหมือนเดิมป้างป้างป้างควงป้างลักษณะนี้นะคะ ข้างหน้าอีกทีนึงนะคะ ยา ป้าออกเขาย่าหมุนนี้ค่ะย่า ป้าแล้วขึ้นนะคะแล้วก็เข้า ฟับ ออก1 2 3ควงปั๊บนะคะเวลาตีระวังกระบองตีกันนะคะป้างนะคะแล้วก็เข้าไอออกก่อนแล้วก็เข้าขึ้นลงขึ้นปัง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 นะคะใครอยากได้สามารถใส่เอฟเฟกต์เพิ่มได้นะคะสามารถหมุนตัวเพิ่มนะคะใส่พายุระฆังทองรอบตัวได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นท่าเบื้องต้นนะคะเป็นท่าในช็อตแรกของเขานะคะเราไปฝึกตามกันดูนะคะเดี๋ยวเราดูช็อตที่2ต่อกันเลยดีกว่าค่ะ ช็อตต่อไปนะคะก่อนที่ผู้ร้ายจะโจมตีพระเอกก็ยังคงมุ่งมั่นอยู่ที่ท่าเดิมของเรานะคะที่เราฝึกไปนะคะท่านี้นะคะปั๊บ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 เหมือนเดิมนะคะทีนี้พอตอนที่ผู้ร้ายเข้ามานะคะพระเอกเริ่มเปลี่ยนท่าค่ะเป็นท่าที่วันสอนกระบองสองมือนะคะในหมวดของ figure eight นะคะก็คือหมุนอย่างนี้ค่ะ ปังปังปังนะคะเหมือนเป็นพายุกันไม่ให้ผู้ร้ายเข้าใกล้พอผู้ร้ายโดดมาใส่ปุ๊บก็จะกระเด็นกระดอนออกไปนะคะแล้วตอนที่พุ่งไปข้างหน้านะคะพระเอกก็เปลี่ยนจากท่านี้ค่ะมาเป็นท่านี้ค่ะควงปั๊บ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  อย่างนี้นะคะท่านี้ก็อยู่ในหมวด figure eight ที่วันสอนไปนะคะดูไหมนะคะจากท่านี้ที่เราไขว้มือนะคะก็เป็นท่านี้ค่ะ หมุนตามกันแล้วก็วิ่งเข้าไปใส่ผู้ร้ายนะคะสามารถพุ่งเข้าไปปึ๊บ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 อย่างนี้ได้นะคะจากนั้นเราสุดท้ายก่อนเขาจะโจมตีนะคะเดี๋ยวมาขออยู่ไกลกล้องหน่อยนะคะเดี๋ยวชนกล้องนะคะเข้าไปอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีการ โดดแล้วก็ปัด ออกไปอย่างนี้เลยนะคะดูตรงนี้นะคะข้างๆนะคะจากที่เราหมุนอย่างนี้นะคะ แล้วพอเราจะโจมตีผู้ร้ายนี่เป็นการป้องกันนะคะแล้วก็ cover ตัวเองไม่ให้โดนผู้ร้ายโจมตีจากนั้นเราก็จะมีการสะบัดเข้าแล้วก็เหวี่ยงออกลักษณะนี้ค่ะแต่พระเอกเราก็จะมีการกระโดดด้วยนะคะกระโจน เข้าไปลักษณะนี้นะคะ และนี่ก็คือพายุระฆังทองในวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ท่าไหนเนี่ยลองไปตามคลิปเก่าๆที่วันลงไว้นะคะเพราะว่ามีสอนท่าทั้งหมดไว้หมดแล้วนะคะก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไม่ได้ยาวมากและท่ามันก็ไม่ได้ยากมากนะคะแค่เอาท่าที่ทุกอย่างที่วันสอนทุกอย่างเนี่ยมาประกอบกันนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของวานก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะกด subscribe ไว้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้เอาไว้แจ้งเตือนคลิปในคราวหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ หมุนอีกรอบนึงแล้วก็ตี
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ